เมื่อแฟนรู้ว่าเราชอบกินตำแตงชอบกินส้มตำนะคะพวก ยำพวกลาบนี่แหละค่ะ เบิ่ง นางก็เลยจัดมาให้แบบหนักๆเลยนะคะ แตงกวา แต่ว่าต้องฟ้าวกินค่ะเพราะว่าบางเทื่อเวลานางซื้อของสินางสิแบบ บ่ค่อยเลือกนะคะนางก็สิหยิบๆมากนะคะรู้สึกว่าแตงเนี่ย เขาจะเริ่มถ้าเราเอาเก็บไว้หลายๆวันมันอาจจะเสียเร็วนะคะ เนี่ยหน่วยนี่จะเริ่มนิ่มๆจักหน่อย <laughs> บ่รู้เน่าหรือเปล่าต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ความน่ารักของคุณแฟนเมื่อรู้ว่าเราชอบกิน พวกส้มตำนะคะตำส้มตำพวกตำแตงพวกนี้นะคะ ก็เลยมีความอยากอวดนิดนึงนะคะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะอยู่เมืองนอกนะคะ คันว่าจะมีเงินนะคะหาแนวกินได้บ่ยากนะคะแต่ส่วนตัวข่อยนะคะ ข่อยยังบ่ทันได้กล้าซื้อหมักฮุ่งกินนะคะเพราะว่าแพงมากนะคะก็จะอาศัยกินพวกตำแตงแทนเนาะนางกับแฟนกับฮูนะคะว่า ข่อยเป็นคนมักกิน ส้มตำนี่นะคะแต่ข่อยก็สิย้ำว่าไม่ต้องซื้อมะละกอนะคะเพราะว่ามะละกอกับแตงกวาราคาก็ต่างกันเยอะมากนะคะก็จะอาศัยวิธีการกินตำแตง แก้ขัดไปก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ เอามาลงให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปไทยกับเขาก่อนนะคะมื้อนี้ว่าสิบ่ทันได้ตำนะคะตอนนี้ว่าสิเฮ็ด ตอนนี้กำลังว่าจะ นี่ ทำพล่าหมูนะคะ เฮ็ดพล่าหมูใส่แตงกวานะคะเดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย